ผมก็จำเป็นต้องลงมาพื้นที่มาเยี่ยมเยียนท่านผมทำงานให้ท่านมาทุกวันเอามา8 ปีเต็มแล้ว นะบางอย่างเสร็จบางอย่างดีแต่ท่านอาจจะนึกไม่ถึงผมไม่ต้องการทวงอะไรจากใครทั้งสิ้นมันเป็นหน้าที่ของผมต้องทำให้ท่าน ผมเป็นลูกน้องท่านผมไม่ใช่เจ้านายท่าน เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง เลือกเบอร์หนึ่งกับเบอร์22ด้วยนะพรุ่งนี้
เปลี่ยนเบอร์แล้ว
บัตรสีม่วงเขตของท่านเบอร์หนึ่ง ขอโทษนะครับขอโทษเสียงดังขอโทษจำเป็น นะ ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน ความดี นะอยู่รักบ้านกันไปตรงนั้นแหละ ไม่มีคู่กัน
ต้นไม้ต้นไม้ แถวนี้ต้นไม้ค่อนข้างเยอะนะครับ ใช่ครับบอกแล้วชมนกชมไม้นะครับมาเพจรวมไทยสร้างชาติได้
วันนี้มาบอกหัวหน้า
คนในองค์กรท่านมีอยู่ตัวเองรู้ทุกเรื่องก็หาคนที่มีความรู้ความสามารถในด้านนั้นมาทำในสิ่งที่ควรจะทำก็ต้องหาคนที่เหมาะกับงาน งานเหมาะกับคนคนเหมาะกับงาน มันถึงจะพัฒนาประเทศได้ไม่ใช่ว่า อันนี้พวกฉันอันนี้พวกเธอ แล้วความเด็ดขาดในการตัดสินใจวันนี้คือผู้ชายคนนี้ที่เป็นเชื้อชาติเนี่ย ที่ บริหารสถานการณ์ด้วยการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดบนพื้นฐานของความถูกต้องเนี่ย ก็คนคนนี้แหละ
ไม่มีอะไรที่มันทำสำเร็จได้ในเร็ววัน
ก็บอกแล้วพ
และยิ่งมีความขัดแย้งและยิ่งทำไม่ได้
วกไม่ชอบอย่าเข้ามานะ มันอวยไส้แตกจริงอ่ะ
อย่าทำให้สิ่งที่ดี
เข้ามาแล้วอาจอ้วกได้นะครับ
ครับ ขอบคุณทุกคนขอบคุณมอเตอร์ไซค์ทุกคนให้ปลอดภัย ขี่รถอย่างระมัดระวัง นะครับรักษากฎจราจรอดทนนิด นะแต่ที่ตำรวจให้ไปกันอย่าโกรธกันนะจ๊ะ ติดกล้องด้วยก็ดี พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เจอกันนะคุณพี่นะ พรุ่งนี้ไปเจอกันที่คูหาเลือกตั้ง เลือกเบอร์ 1กับเบอร์ 22อย่าทิ้งประเทศไทย
ก็ แล้วแต่ครับคุณว่าเขาเก่งกว่าแล้วก็คุณเห็นผลงานอะไรอ่ะ
ไม่มีวันทิ้ง ไม่มีวันทิ้งประเทศไทยและประชาชนทุกคน
บริษัทน้ำมันพืชเขา โอเคไหมอ่ะ นะครับไม่ได้ว่าเลยนะครับแต่ก็
ขอบคุณนะพี่นะขอบคุณทุกคนนะจ๊ะ
คุณอาจจะอยู่ไม่ได้ ก็พิมพ์มาแค่นี้ของผมยังพอให้อภัยนะ
ไปเลือกตั้ง นะ
เก่งกว่าเหมาะสมที่สุดในตอนนี้ก็
เพื่อไปเลือกตั้งนั่นแหละคือวิธีทางที่มันถูกต้อง
คุณก็คิดได้ว่ามันเหมาะสมเพราะคุณเป็นคนเลือกเนาะคุณก็เลือกคนอื่นเขาคิดว่ามันไม่เหมาะสมเขาก็เลือกอีกคนหนึ่งง่ายจะตายนะครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
มันเป็นอะไรที่ตรรกะที่ง่ายง่าย
ขอบคุณทุกคนขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงแข็งแกร่งจิตใจที่มั่นคง
นะครับ ใครเจตใครมองว่าใครเหมาะสมว่าใครจะทำอะไรก็คนนั้น
ดำรงไว้ ประเทศชาติมีความสุขของเรา
จบ นะครับ เส้นไหนแล้วตอนนี้เราอยู่กันสาทรแล้วครับกำลังจะเข้านะครับ วนจะสีลมมานะครับก็ ตอนนี้เราจะเข้า อยู่ตรง เขาเรียกอะไรอะถนนสาทรนะฮะกำลังจะเลี้ยวเข้าสาทรเข้านราธิวาสนะครับมุ่งตรงไปถนน